หนีแล้วหนีแล้วเนาะ หนีแล้วหนีแล้ว
ไปไหนเนี่ยดูเราไปเอาใบหลายรอบ
อย่างที่บ้านกุตาเพชรหมู่ที่ 5 ตำบลกุตาเพชร อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะครับ เร่งอพยพประชาชนกว่า 100 หลังคาเรือน โดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุและเด็กครับ
เขาหาไม่ทันค่ะที่ช่วยเขาออกมา หาบอกไม่ทัน บ้านหนูไม่ท่วมนะคะหนูอยู่หมู่12ค่ะนี่หนูเข้ามาช่วยหมู่ 5ค่ะ
ไม่ท่วมนะ อ๋อ อันนี้ อันนี้เราช่วยกันเนาะ
ค่ะ
โอเคแล้วบ้านเด็กที่ท่วม
ค่ะบ้านเด็กก็เป็นหลานของผู้ใหญ่ค่ะของผู้ใหญ่หมู่5ค่ะ
หลานผู้ใหญ่นะ อ๋อโอเคไป
หนูอยู่หมู่ 12ก็มาช่วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปไว้ที่บ้านก่อนเนาะ
ค่ะ
ได้ได้
เนี่ยกล้องเนี่ยเร็วๆดิ
เช่นเดียวกับวัวฝูงนี้นะครับ รวมถึงสัตว์เลี้ยงอื่นๆด้วย ชาวบ้านต้องเร่งต้อนแล้วก็พาไปอยู่ในที่ปลอดภัย นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ช่วยเหลือและประสานขอกำลังทหารและยานพาหนะเข้ามาเสริมนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาลงสู่พื้นที่ต่ำและอ่างเก็บน้ำกุดตาเพชรจนกระทั่งล้นสปิลเวย์ระบายน้ำ 296 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ นอกจากบ้านเรือน 4 หมู่รวมกว่า 400 หลังยังมีถนนระหว่างหมู่บ้านวังเชื่อมและบ้านหนองป้องถูกน้ำท่วมเสียหายด้วย ส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มีสวนกล้วยพริกและไร่ข้าวโพดในหลายตำบลของอำเภอบางบานถูกน้ำท่วมสูงกว่า1 เมตร 30 เซนติเมตร อย่างสวนกล้วยเสียหายมากกว่า1,000 ไร่นะครับชาวบ้านบอกว่าช่วง 3 ปีที่ผ่านมาน้ำไม่ท่วมมากทำให้หันมาปลูกกล้วยกันโดยไม่คิดว่าน้ำจะกลับมาท่วมหนักแบบนี้ ส่วนอีก2อำเภอก็คือผักไห่และเสนานะครับยังคงต้องเฝ้าระวังระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน ไปที่จังหวัดอ่างทองนะครับชาวบ้านริมคลองผงเพงอำเภอป่าโมกเร่งสูบน้ำออกจากบริเวณบ้านนะครับหลังจากฝนตกต่อเนื่องน้ำในคลองเพิ่มสูง บางส่วนต้องเร่งขนย้ายคนสิ่งของและสัตว์เลี้ยงไปไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ทั่วพื้นที่อ่างทองถูกอิทธิพลจากพายุบางจุดฝนตกหนักประกอบกับมีน้ำล้นตลิ่งทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากครับ
ที่ภาคเหนือโดนไปหลายจังหวัดเหมือนกันนะคะที่เพชรบูรณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมถนนสายสระบุรีหล่มสักค่ะอยู่ในเขตหมู่บ้านโคกตายอตำบลซับสมอทอดอำเภอบึงสามพันเจ้าหน้าที่ต้องปิดถนนบางช่วงแล้วก็เปิดให้รถวิ่งสวนกันชั่วคราวยังมีน้ำป่าหลากเข้าท่วมทั้งถนนชุมชนอีกหลายจุดนะคะ เช่นเดียวกับจังหวัดพิษณุโลกค่ะที่พิษณุโลกแม่น้ำวังทองหรือลำน้ำเข็กล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนในเขต 5 ตำบลในอำเภอวังทองบางจุดน้ำท่วมสูงกว่า 1 เมตร ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีรายงานว่าทหารมณฑลทหารบกที่ 33 เข้าช่วยเหลือชาวบ้านในตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อหลังจากลำน้ำแม่ขานไหลเข้าท่วมทำให้บ้านพักและพื้นที่การเกษตรถูกน้ำท่วมสูงนะคะ ที่หนองคายแม้ว่าทางรถไฟจะยกสูงแต่ว่าก็ถูกน้ำท่วมค่ะนี่คือทางรถไฟระหว่างสถานีบำเหน็จดำรงจตุรัสจังหวัดหนองคายขบวนรถสายตะวันออกเฉียงเหนือสายหนองคายไม่สามารถเดินรถได้ต้องเปลี่ยนมาใช้เส้นทางชุมทางแก่งคอยนครราชสีมาชุมทางบัวใหญ่แทนแล้วก็ต้องประกาศงดเดินขบวนรถท้องถิ่น2ขบวนตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนนี้ค่ะ
ไปที่ภาคอีสานนะครับน้ำป่าไหลก็ท่วมหมู่บ้านโนนกระพีตำบลโนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา หมู่บ้านแห่งนี้ถูกปิดตามมาตรการควบคุมโควิด -19 นะครับทำให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยผู้กักตัวและชาวบ้านกลุ่มเสี่ยงอย่างยากลำบาก ส่วนที่อุบลราชธานีนะครับน้ำในแม่น้ำมูลเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเจ้าหน้าที่เทศบาลนครอุบลราชธานีและทหารจากกองบิน 21 เร่งขนย้ายทรัพย์สินของชาวบ้านชุมชนวังแดงแล้วก็ตั้งกองอำนวยการป้องกันความเสี่ยงโควิดระบาด ส่วนที่101นะครับเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายปกครองและจิตอาสาพระราชทานเร่งสำรวจความเสียหายและเตรียมซ่อมแซมบ้านเรือนในตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารหลังจากเมื่อวันนี้มีลมพายุพัดบ้านเรือนเสียหายกว่า 90 หลังรวมถึงต้องย้ายผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงไปพักอาศัยที่วัดชั่วคราวครับ